มัวแต่ถ่ายรูปมีไหมเนี่ย
ผมว่าคนอื่นก็มีนะ แฟนคลับ FC คนอื่นก็อยู่นะ
ใช่
แต่เหมือนกับว่านี่รุ่นใหญ่ยอมประมาณนี้
รอ
ตอนนี้แค่ 4,000 นะครับพี่
ค่ะ
4,000 บาท 5,000 บาทครับ นี่สะกิดกันแล้วเศรษฐกิจกันแล้ว นี่มีอยู่ฮะ
หมื่นออก 9,000 ดิฉันคิดว่าหมื่นหนึ่งอีกแล้วตกใจ
9,000 บาทครับ
9,000 บาท อีกสักนิดหนึ่งให้เลขสวยๆครบหมื่นไม่ได้อะค่ะพี่ขา เอามา 10,000 บาท 10,000 บาท 10,000 บาทเหรอเอาไม่เอาอ่ะ 9,000 บาท มีไหมมีไหม
หนึ่ง
9,000 บาท
ฮะ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
ตอนนี้กำลังตกลงกันอยู่ว่าจะเพิ่มไหมหรือว่ายังไง
กำลังต่อ 9,000 สรุปเป็น 9,000 บาทหรือ 10,000 9,000 บาทใช่ไหมฮะ
9,000 บาท หรือ 10,000 บาท
10,000 บาทนะฮะ เป็นเลขกลม
เอาเลขกลมๆ
ๆฮะ9อ๋อ 9,959 บาท
อ๋อ
เป็นเลขมงคล
ดิฉันอยากจะลงไปคุยพี่ข้างล่างมากอ๋อเป็นเลขมงคล 9,999 บาท
มีใครสักหมื่นไหมครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆกลุ่มนี้ก็จะช่วยต่อนะครับ
เพิ่มอีกแค่บาทเดียวเท่านั้น ค่ะ
นะ
โซนข้างล่างมีไหมคะ
ซัดกันเลยดีกว่าพี่ เอาไงครับเอาไงครับ ตอนนี้ 9,990 บาทครั้งที่หนึ่ง
9,999 ไม่ใช่ 9,990 คุณอย่านะอย่านะ
อ่ะ โทษทีครับ ผมตกเก้าไปตัวหนึ่งนะเป็นคนเก้าหลัง 9,999 บาท ครั้งที่สองครับ และ 9,999 บาท
999 บาท
ครั้งที่เฮ้ พี่ก็ต้องตกใจ
มีชะงักและตกใจด้วย
ครั้งที่ สามครับขอเชิญขึ้นเวทีครับ
เป็นหมดเล ยขอเรียนเชิญคุณพี่เลยค่ะ
ผมแนะนำนะครับ พี่ๆทุกคนแหละครับ